โอเคครับผมนะก็สำหรับใครที่อยากดู stream ผมนะครับผมก็ไม่อยากดูคลิป story แบบสั้นๆอยากดู stream ผมผม stream ทุกวันประมาณหกโมงเย็นถึงสองทุ่มเอ้ยไม่ใช่ดิผิดประมาณหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มเป็นต้นไปนะผมแบบ story หลักของผมในนี้นะผมผมจะ stream เป็น story หลักเลยนะครับผมก็มา stream ทุกวันนะผมในช่อง Rick Daniel ตรงนี้นะครับผมใน Facebook ผม stream อยู่ทุกวันนะครับผมก็สามารถดูได้มาติดตามผมนะครับไปละ
ตายแน่
สี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงโลงไข่โป้งไข่เทกระโดดเข้ามาในชุดโมงไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงลงอยากตายด้วยโฟโฟหรือว่าโฟไฟส่งญาติโยมเข้ามาก่อนแล้วส่งพระสงฆ์เข้ามาท้าย มึงแดมมาต้อง fucking right กูประสงค์ร้ายฆ่ามึงตายเหมือนแอนแทรกหรือว่าผงลาย ถุยแรป split your mug ทะลุไส้ทะลุพุงทะลุกัด flip เตอร์กูยิงไม่แม่นเพราะฉะนั้นกูยิงเช็ด ทะลุเวสทะลุทีวีใน headrest กูใส่พระฟักเกาะกูนะ head west สองช็อตหนอหนอซื้อตัวละ head west ใจเสาะเจาะกลอทำหัวมึง headless เน็ตเน็ตไม่เช็ดไม่จบเกมแบบเช็ดเน็ตเด็กใหม่ฟักกับใครมึงเสือกไม่ดูเลย เตรียมตายเลือกปืนดูในเมนูเลยไทยเทเอเอเลยนอนในรูเลย ตัวเป็นรูเลยแม่งยังไม่ดูเลยไข้เฮียอะไรรักษาไม่ค่อยหายไข้แบบที่หมอและพยาบาลต้องลองว่าชิบหายไข้แบบที่มึงเป็นแล้วไม่ต้องคิดหาย ลิดหายวิกหายดูดีๆเพราะไข่โป้งเอเอกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะเจาะเข้ามาทำหัวมึงโลกไข่โป้งไข่เทกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะเจาะเข้ามาทำหัวมึง
อยากได้เสื้อยืดอ่ะ
ในหูกูอยาก
เสื้อยืดมึงมีแล้วไอ้สัตว์มึงเอาทำไมเสื้อยืดก็ที่อยู่
เออใช่ใช่ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้มึงไม่เห็นรูปในโฟโต้ที่กูทำกับ
แต่ตอนนี้หนูไม่มีตังค์อ่ะหยุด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 
มึงมานี่ดิ
อ่ะ
ว่า
อีกหมัดเดียวกูตาย
ตรงนี้เลยพูดตรงนี้เลย
อีกหมัดเดียวกูตาย
อ่ะเงียบเงียบเงียบ
มาแล้วเดี๋ยวมา
อ่ะนี่กูถามนะ
ว่า
มึงล้ำเส้นพวกกูเกินไปหรือเปล่า
ล้ำเส้นเรื่อง
อ่ะไหนเล่าดิพี่ลิก
ก็คือวันนั้นอ่ะ เมื่อวาน เมื่อวานมึงเมื่อวานบอกว่าสภาอ่าง่ายมึงตกปลาอยู่กับแอดใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
และและบอกว่าอะไร
เขาถาม
อ่าถามอ่าถามว่า
ถามว่าไอ้นั่นเขารับคนมั่วหรือเปล่า
อืม
ใช่แล้วผมบอกเขาไม่ได้รับคนมั่วเขารับแต่คนรู้จัก แต่คนรู้จักส่วนใหญ่ก็เป็นเด็ก
แล้วเขาพูดว่าอะไร
แล้วเขาแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็ถามแค่เนี้ย
อืมนั่นแหละโอ
เพราะเสียงเพราะเสียงแต่ละคนอ่ะดูดิที่เขาถามเพราะว่าเสียงแต่ละคนอ่ะดูเด็ก
อ๋อจอนเราอยู่กันแบบยังไง
ครอบครัว
ครอบครัว
เราเอาง่ายๆเราอยู่ตั้งแต่ Horizon จนตอนเนี้ยทำเป็น Phoenix ซึ่ง
กลัวรุ่นใหญ่รุ่นโตเข้ามาในแก๊งกันนะแต่กูเลือกที่จะไม่เอาถ้ามันทำให้พวกนี้เปลี่ยน จะเอาคนเก่งไปทำไมอะ
มีคนเก่งไปมันก็เสียไปรับมันก็เปลืองกระเป๋า เราคนรู้จักมาเราสนิทด้วยกันเราทำอะไรด้วยกัน แค่นั้น
มันคุยแล้วมันถูกคอกว่า
มีมีความมีความสุขเยอะกว่าอยู่กับพวกรุ่นโตอ่ะ
อยู่กับแบบพวกที่แบบโอ้โหแบบไอ้นี่ยิงทุกอย่าง
หาเรื่องเก่ง
ไหนมึงพูดอะไรให้แก๊งกูบ้างไอ้เขามึงจำได้ป่ะพูดหน่อยดิ
ฮะก็บอกว่าเพราะมันก็มีแต่เด็กกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกเรื่องที่พูดเกี่ยวกับ Phoenix อะ
ไม่ สาม ไอ้ ไอ้สามวันแน่ที่มึงพูดอะพูดพูดกับกูในวอล
เรื่องแก๊งอะนะ
อ่ะ
คนพี่ดูดิ
อ่ะ
ไม่ทำตัวกันยังไงบ้างอะ
อ่ะ
พี่ก็น่าจะรู้นิสัยของพวกมันกันดีนะ พี่วอลก็เคยพูดกับผมไปแล้วอะเรื่องนิสัยของคนในแก๊งพี่เนี่ย
ก็พูดดีก็รอ
แป๊บนึงโทรศัพท์ โอ ซี มา
รับประแดกข้าวก่อน
เจ๊ติ๋มเนี่ยเจ๊ติ๋มฝากโทรมาเอาอะไร
เลือดกูเหลือหนึ่งอีกหมัดเดียวกูตายได้เลยนะ
เอาปะล่ะ
เอ้ยอยากตายปะล่ะ
ถ้าไม่เชียร์ก็ลอง
เอาเพนเปล่า
ไม่เชียร์ก็ลองกู
อย่าบ้าอย่าบ้า เดี๋ยวโดนหมอไอ้เฮียหมอลำอ่ะอยากฟังไหมล่ะ
มึงผลักกูทีเดียวกูตาย
เอาไปพันเอาไปพันเอาไปพันเร็วๆเอาไปพัน
ผลักกูทีเดียวกูตายหาแล้ว
มีแต่คนรักเนี่ย ให้ยาลุงเนี่ย มีแต่คนรัก
เดี๋ยวเรื่องรถเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องรถเดี๋ยวจะให้แล้วกันแต่กูไม่มีตังค์ห้าหมื่น
เพนแม่งไอ้นี่ว่ะ
สองหมื่นไม่ใช่หรอ
ไม่ไอใบไอไอใบโอนี่มันเท่าไหร่
สองหมื่น
สอง
ยายาห้าสิบ เอช พี แล้วยาจากตอนแรกสี่สิบ
รถโลเดี๋ยวจะให้เพราะว่ากูไม่ได้ใช้แล้ว
ขวดยาตอนนี้มีเท่าไหร่เดี๋ยวไปให้
ใช่มาเต้นกันดีกว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
ไหนมึงพูดต่อไป
ก็ที่ไปทำตัวเลี้ยงอย่างเงี้ยแล้วผมบอก
อ่ะ
ไอ้นี่อะฟาร์มก็ไม่ผม อันนี้ผมบ่นนะผมผมบอกในมุมคนนอกนะ คือฝึกก็ไม่ฝึก คือฟาร์มก็ไม่ค่อยอยากจะฟาร์มกันอันเนี้ยเรื่องเนี้ยผมเรื่องบ่นด้วย อันนี้เป็นในความคิดเห็นคนนอกนะผมพูด
ไอสัตว์คนในบางคนก็คิดเหมือนมึงแล้วอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ย
รอ
อ่ะมึงพูดใหม่ดิให้โอได้ฟัง
ไม่ผมบอกว่าไอ้เนี่ยในมุมคนนอกนะแก๊งพี่อ่ะคือแบบฝึกก็ไม่ฝึกกันอ่ะ ฟาร์มก็ไม่ค่อยอยากจะฟาร์มกันอ่ะ ผมก็เลยบอกพี่วอลไงเรื่องเนี้ย
พี่วอก็คนนอกพี่วอก็ไม่ใช่คนไหน
เออนั่นแหละก็ผมเลยบอกกับเขาเรื่องนี้ไงก็ดูคนพี่ดิแต่ละคน
อ่ะคนกูเป็นยังไงไหนบอกดิ
อ่ะไหนจะเลื้อนบ้าง โอ ซี บ้างคือผมก็ร้อนนะเอาจริงพูดตรงๆเลย ผมร้อนมากด้วย หลายรอบแล้ว
อืม
ถึงจะร้อนกัน
ผมก็เลยด่า
ถึงจะร้อนเราถึงจะร้อนกันอ่ะเราเคยแตกแยกกันไหม
ไม่แต่แต่ผมก็
เวลามึงจะด่า
มีนิสัยบางอย่างที่ไม่ชอบ
ใครคนหนึ่ง มึงอย่าด่าแบบเหมารวมเวลามึงจะด่าใครอ่ะมึงอย่าด่าแบบเหมารวม ว่ามึงพูดอ่ะมึงพูดมึงเจาะจงถึงคนคนเดียวแต่มึงพูดเอาทั้งแก๊งอะพูดจริงๆเลย พูดอะไรบ้างไหนบอกดิขอทุกเรื่องเลยพูดทีเดียวเลย
อ่า ระบบแก๊งที่มึงบอก
เรื่องฟาร์ม
อ่าเรื่องฟาร์ม
เรื่องฟาร์มแล้วก็เก็บเงินน้อยไปผมว่าเพราะว่ามันยังไงมันฟาร์มก็ถึงอยู่แล้วพี่จริงอะถ้ามันขยันอะ
แต่เด็กไม่มีเวลาไง
เข้าใจนะพี่แต่มันมันรอบหนึ่งมันก็ได้แล้วอะสองหมื่นอะ มันมันแบบอืมก็นั่นแหละ เพราะทุกคนก็มีรถกันอยู่แล้วนี่แก๊งพี่อะ
การบ้านการงานนี้ไม่ให้เขาทำเลยหรอ แล้วเด็กวันนี้มันก็ต้องนอนเร็วไปทำไปเรียนไปอย่างนู้นอย่างนี้อีกถ้าถ้าเปิดเทอมนี่ถ้าเปิดเทอมนี่กลัวอย่างนี้เลยนะ
ไม่มันมัน บางคนพี่บางคน บางคนมันก็แบบ มันไม่ได้ทำอะไรมันไปเล่นเกมอื่นไปเล่นประเทศอื่นคือ
เขาหมายถึงคนที่มีที่ไม่มีเวลาเขาหมายถึงคนที่มีเวลาเขาไม่ได้หมายถึงคนที่มีเวลา
อ่าผมก็หมายถึงบางคน
อ่ะมึงพูดเลย
คนที่มีเวลาตรงนี้ กูเห็นฟาร์มตลอดคนที่มีเวลา มึงเห็นเขาบ้างหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ไม่ผมก็อยู่ในวอลตลอดผมถามว่าอยู่ไหนตลอดนี่
อ่ะกูถามหน่อย
ก็อยู่วนอยู่เวียนอยู่โต๊ะ
อย่างไอฮีโร่ไอไอคน
บาง
ปลาเนี่ย
อื่นๆเนี่ยคนอื่นๆเวลามันฟาร์มมันไม่ค่อยอยู่ในวอลกันหรอกเพราะในวอลมันชอบคุยกันเยอะอย่างไอพี่โป้ไปจอถ้าสมมติมันเปิดกันขึ้นมา
บางคน มัน
มันคุยมันคุยรัวกันขึ้นมามัน
คาน
มันลำกันเละ
จะออกแต่วอลกันมันจะออกวอลกันหมด
ส่วนมากมึงเจอใครอ่ะมึงพูดดิอ่ะ
หาเจอใครฟาร์มเหรอก็เนี่ยก็มีอยู่คนเดียวเนี่ยฟาร์มทั้งปีทั้งวันเลย เนี่ยลองมาก็มึง
รอบเย็นล่ะ
จะบอกว่าไม่เห็นคนอื่นเขาก็ฟาร์มกัน
แล้วก็พวกยูนะแล้วก็พี่จูแล้วก็จูน
แม่งฟาร์มกันทุกคนแม่งไม่มีใครฟาร์มแค่สองสามคนหรอก
อืม อืม
แต่เขาแค่ไม่มีเวลา
เนี่ยพวกนี้มึงก็เห็นไม่เต็มนะ
พี่คอปไม่ได้ฟาร์มอีกเปล่า
ฟังฟังกูฟังกู
เลยไม่เห็น
มึง
ถาม
รู้
ไม่ได้อยู่มึงไม่ใช่คนในแก๊งมึงไม่รู้หรอกว่าใครลาไม่ลา
จริงๆนะ
มึงไม่รู้หรอกว่าเขาไป
อ่าเข้าใจ
เขาเข้าเขาเข้าวอหรือเปล่าเขาเข้าวอหรือเปล่าอันนี้ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเข้าเพราะถ้าไอปีโป้อยู่มันจะชอบแบบ
ไหนกันอ่ะ
ทำเหี้ยอะไรไม่รู้ปีโป้ให้คนอื่นรำคาญเขาจะไม่ค่อยอยู่จริงๆ เป็นมึงมึงอยู่ก็ละถ้ามึงอยู่รำคาญเขาก็ต้องแยกเขาไปฟาร์มมึงแบบ มีสายตาเหี่ยวมอง Phoenix เหรอ
มึงฟังนะ
สายตาพญาอินทรีเหรอ
อ่าว่า
กูไปเล่นประเทศอื่นก็จริง เงินกูจ่ายของแก๊งกูจ่ายหมดกูไม่เคยขาด
อ่าฮะ
กูไม่เคยต่อ เพิ่มจะลดกูก็จ่าย
บางคนไหมล่ะ
มาเล่นประเทศอื่นกูก็มีเวลา
ไม่ไม่ไม่ที่กูบอกเนี่ยคือกูเป็นห่วงแก๊งมึงไงก็ก็มีแต่พี่ๆน้องๆกูไหมล่ะ
อะไรนะ
ไม่ที่ผมพูดเนี่ยเพราะผมเป็นห่วงเพราะแก๊งพวกพี่ด้วยดิ ฟาร์มบ้างไม่ฟาร์มบ้างผมก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วจริง ก็แบบที่ผมเป็นห่วงเพราะอะไรก็มีแต่พี่ๆน้องๆผมไหม
อืมเป็นห่วง เป็นห่วงหรือมึงจะพูดให้พวกกูออกแนวดูถูกว่าแบบเงินแก๊งกันเนาะอย่างงู้นอย่างงี้
ถ้าผมดูถูกผมผมผมไม่บอกพวกพี่กันหรอก
ว่าพวกกูไม่มีตังค์ส่งเงินแก๊งอย่างโน้นอย่างนี้นะ
ผมไม่บอกไม่คุยกับพี่ลิกพี่วอตรงๆหรอก
มีอะไรอีกพูดมา
เงิน
ก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็เรื่องไอ้นิสัย โอ ซี เนี่ยกูก็ไม่ค่อยชอบนะ บางทีกูก็ไม่ได้เปิดเองด้วยกูก็คุยดี
โอซี โอ ซี ถ้ามึงจะไปเปิดกันกูไม่ได้ห้ามมึงจะไปตีมึงจะเอามีดแทงกันกูไม่ได้ห้ามมึงนะเพราะนี่ ไอ ซี ไม่ใช่ โอ ซี
ๆไม่ไม่มัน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 เล่นมันเล่นในไอซี
มึงต้องแยกแยะให้ออกด้วยของ
มันเล่นใน ไอ ซี ก็จริงแต่มันด่าผม โอ ซี ในในขณะที่เราเล่น ไอ ซี กันอยู่ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบนะ
เล่น ไอซีมันด่าโอซี มึงมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของพวกมึงสองคน มันไม่ใช่เรื่องของแก๊งมึงจะมาว่าแก๊งอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้
มึงสน มึงสนิทกันมึงสนิทกันสองคนมึงก็ด่ากันได้ดิมันก็ดูสนุกสนานแต่แต่นี่
เชื่อว่าโอโอ
แต่นี่มึงมาลามถึงแก๊ง
โอซีเพื่อน
อืมฟัง อันนี้อีกเรื่อง มึงด่ากูกูขำ กูด่าไปมึงขำ
อ่า
แล้วมึงก็กลับมาคืนดีกับกูมึงก็คุยดีๆกับกูพอด่ากันมึงกับกูก็ขำ กูก็เล่นกับมึงไหม
อ่าแต่
เออ
มี
มันก็
แต่ไอ
มีเพื่อนมีเพื่อน
กลับมาเป็นปกติ
โป้ พวกไอโป้อะไรพวกเนี้ย
กูว่าแต่แต่มึงแต่บางคำมึงมึงพูดรวมแก๊งไง
อ่าฮะ
ถึงพวกกูจะด่ากันพวกกูจะนี่กันไหมเราก็ไม่เคยแตกแยก เราก็อยู่กันเป็นแค่พี่กับน้อง
กูถามมึงจริงๆนะ มึงไปอยู่แก๊งนึงแล้วมึงต้องส่งเงินสักสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยมึงมึงไม่ทนอยู่หรอกมึงจะเปื่อย มึงจะเปื่อยหมดมึงจะไม่มีเงินเอาไว้ใช้อะไรในตัวมึงมีแต่เงินส่งเงินแก๊งแค่นั้นอ่ะ วันวันหนึ่งฟาไปมึงได้อะไรได้แค่ส่งเงินแก๊งเอาไปเก็บซื้อข้าวก็ไม่มี มันอยากได้รถ มันฟามาเอาเงินมาก่ายแก๊งอย่างเดียว อย่างไอ้จอร์จเนี่ยสมมติมันอยากได้
เอ้ย
ซี แปด แล้วมันก็ต้องเอาเงินมาส่งแก๊งตลอดเนี่ยเหมือนมันฟาร์มไปให้แก๊งอ่ะเหมือนมันเป็นทาสเอาจริงๆเหมือนไม่ใช่แก๊ง
เออ
ถ้ามึงถ้ามึงถ้ามันส่งเยอะมันเปื่อยพอดีเหี้ยเป็นใครใครก็ออก
ลุง
ฟาร์มไปไม่ได้มีผลประโยชน์ต่อตัวอะไรตัวเองเลย
ลุงครับ
ดาร์กไนท์อ่ะ
ฟีนิกซ์เขาทำอะไรเขาคิดรอบรู้อยู่แล้วเขา
ดาร์กไนท์ที่มึงจะทำอ่ะมึงจะทำไงอ่ะ
ผมจะไปซื้อข้าวนะผมหิว
อ่า ฮะ
มึงบอกมาดิอ่ะมึงจะทำไง
ว่ามีอะไร
กูยังไอสัตว์สูตรกูยังไม่มีโลโก้กูยังไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
กูอยากจะรู้จังเลย เห็นไหม
กูเว้ยกูยังคิดเหี้ยอะไรอ่ะตอนเนี้ย
มึงก็ยังไม่มีเฮียอะไรเลยน่ะ
แล้วกูไม่รู้ด้วยว่าไอซีคอสไม่ทำจริงๆป่ะเหอะไอเหี้ยนั่นน่ะก็ติดผีอีกคุย
ไอ้ เนี่ย
เย็นระยำใส่กูอีกอะ
กินเลี้ยงหน่อยจ้ะ
ไอ้มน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 
โทรไปก็ไม่รับ และแม่งบอกรับสาย แต่ในสายกูไม่เห็นสักโต
ก่อนจะพูดเที่ยอะไรมึงหัดคิดด้วย
แก๊งมึงมึงยังไม่มีมึงยังบริหารไม่เป็นเลย
ว่าว่า กูรู้นะเว้ยว่า นี่แต่ว่ามันมันมันล้ำเส้นมากเกินไปอ่ะ
อ่าเข้าใจพี่
แล้วคนในแก๊งมันแบบมันไม่พอใจกับสิ่งที่มึงพูดอ่ะ แล้วมึงจะทำให้แก๊งเปลี่ยนมึงจะทำให้แก๊งเปลี่ยนแล้วทำให้แก๊งมันดูแบบเริ่มไม่มีที่เฮียอะไรกันแล้วเริ่มจะไปกันแล้วเพราะคำพูดของมึง
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ลุงเรือนใช่ปะล่ะ
เข้าใจพี่
เพราะฉะนั้นแล้วเวลาพูดที่อะไรหัดคิดด้วย เวลาพูดอ่ะ
ครับพี่
มึงไม่เห็นความรู้สึกของคนอื่นเลยเหรอ ที่มึงพูดไปอ่ะ ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับสิ่งที่มึงพูด กูรู้มึงอยากกูรู้มึงอยากแบบเป็นห่วงแก๊งกูกูรู้ แต่แก๊งกูก็มาอยู่ตรงนี้อ่ะ กูเจ็บอยู่ที่นี่ได้เพราะด้วยสองมือของเรา ไม่ได้ให้ใครช่วย ที่เราผ่านที่เราแบบผ่านทุกนี้มันได้เพราะพวกกู เพราะด้วยมือกูเอง ไม่ได้ใช้มือใครช่วย
พี่เล็กพี่เล็กขอถามมันหน่อยนะ ถ้ามันทำแก๊งเองอ่ะ แล้วมีคนนอกมาเสนออะให้ทำแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นอ่ะบ่นพูดอยู่อย่างนั้นอ่ะ มึงจะทำไงมึงก็รำคาญพอรำคาญมึงก็เปลี่ยนเออ ใช่ไหมกูถาม
อ่า
จริงไหมล่ะ
ใช่ใช่
พี่ลิกพี่ลิกผมไปฟาร์มแล้วนะพี่
อันนี้ก็จริง
เคเค
แล้วถ้ามีคนมาพูดรวม สมมุติ มีคนด่าลูกแก๊งมึง
อ่าฮะ
ด่ากันเพื่อนกันขำกันแต่ถ้ามันพูดรวมแก๊งด้วยมึงจะเป็นไง มึงก็รู้สึกแย่ใช่ไหมล่ะ
ก็มันก็ไม่พอใจอ่า
เออ แล้วเนี่ยมึงพูดอ่ะมึงคิดหรอว่ากูดีใจอ่ะว่ามึงพูดรวมแก๊งอ่ะ มึงคิดหรอว่าพวกกูมีความสุขเพราะมึงด่าแก๊งเราอะไรเงี้ยแก๊งกูอะไรเงี้ย
อ่า
ไปฟาร์มแล้วเหรอ
มึงคิดหรอ
อืม
ไปลงไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้ากูคิดกูคงไม่พูดนะไอ้จริง
โลกับหมูนุ่นไปซื้อ
ไอ้สัตว์ตอนพูดกับกูก็ด่าสนุกปากอะเพราะแม่งก็นั่นแหละมันก็เลื่อนเลื้อนใส่กูกูเลยเลื้อนกลับแม่ง
กูรู้ที่มึงพูดอะมึงอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่มึงก็หัดคิดคนในส่วนของพวกเราด้วย
เดี๋ยวไปสามคนเลยเหรอ
อ่ะครับพี่
ว่ามันจะรู้สึกยังไงอะ
เข้าใจว่าพี่ๆน้องๆหมดอ่ะ
กูว่ากูเข้าใจเว้ยกูเข้าใจเว้ยมึงห่วงแก๊งกูอะกูเข้าใจ
เข้าใจกันนะกูเข้าใจ
กูเข้าใจว่ามึงมึงมึงแค่เป็นห่วง
ขอยาพี่ ไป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 
แต่เรา
อ่า
เราก็ผ่านอะไรมาด้วยกันแล้วอะ
หยุดก่อนหยุดก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
การจะแตกแยกอะไรกูดูว่ามันเป็นเรื่องยากว่ะ ที่พวกเรา
เดี๋ยวบางคำถ้ามึงพูดไปอ่ะแก๊งบางที ทำยังไงไปมึงพูดอะไรไปถ้าเขาไม่ชอบเขาอาจจะออกก็ได้
อ่าฮะ
มึงพูดบ่อยๆอ่ะ
มึงจะทำให้แก๊งมึงจะทำให้แก๊งตอนเนี้ย มึงพูดถึงแก๊งมึงจะทำให้แก๊งกูอ่ะมันจะดูเปลี่ยนขึ้นอ่ะ ด้วยคำพูดของมึงอ่ะ
เข้าใจพี่เข้าใจ
เพราะว่ามันคิดมันคิดไปไกลอ่ะ มันคิดว่าเอ้ยเฮียแก๊งเรามันมันดู น้อยมากเกินไปหรือเปล่ามันต้องเพิ่มอะไรนิดนิดนึงเพราะคำพูดของมึง
โหนี่เราเก็บเงินน้อยเกินไปหรออย่าถ้าเก็บเยอะไปเหมือนก็เหมือนบ้าผมบ้ากูพูดอะ ฟาร์มให้แก๊งเหมือนเป็นทาสแก๊ง ฟาร์มไปเปื่อย เงินใช้เองยังไม่มี ห้าร้อยยังไม่มีจะแดก
แล้วมึงแล้วมึงบอกว่าวิ่งรอบหนึ่งก็ได้แล้วสองหมื่นนะแล้วมึงลองคิดดูดิถ้ามันจ่ายสองหมื่นปุ๊บมันเอาเงินไหนไปกิน
เออ
เอามึงฟังนะมึงฟังนะมึงฟังนะ รอบหนึ่งได้สองหมื่น สองหมื่นกว่ากว่า มันก็ได้ประมาณสองหมื่นสองร้อยประมาณ
ถ้าจะบอกว่าให้ไปถ้าจะให้ไปเก็บเหมืองประมาณหกรอบมันนั้นกินไปสองสามชั่วโมงกูว่ามันควรนอนแน่ละประมาณห้าทุ่มกว่ามันจะเสร็จอ่ะ
เออ ใช่แล้วมึงฟังนะ รอบเมืองอ่ะมันไม่ใช่แค่ สิบยี่สิบนาทีนะเว้ยมันไม่ใช่แค่ครึ่งชั่วโมงนะเว้ย มันชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงครึ่งนะเว้ยบางคนถ้ามันไม่มีเวลาไม่จะทำไง ถ้าคนมีเวลาหนึ่งชั่วโมงอ่ะจ่ายสองหมื่นมึงคิดว่าไงอ่ะก็เยอะสำหรับเขาแล้วอ่ะ ขนาดแค่หมื่นห้าเขายังจะมีจ่ายยังยังไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้โอ้
กูกูเข้าใจนะเว้ยว่า
ไม่พี่ว่าไง
เวลาว่างคนเรามันไม่เท่ากันแต่กูว่า
เดี๋ยวกูกูจะ